สวัสดีครับพบกับผมนะครับพี่วิโรจน์แห่ง VSM 365 นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เดือนกรกฎาคมกันแล้วเนาะ นะครับก็ กำลังจะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการเนาะหรือว่าเข้าแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีฝนบ้างประปรายนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับชาว VSM 365 นะครับ ติดตามกันได้ใน Channel YouTube นะครับ แล้วก็ยังมี Facebook Live ด้วยนะครับสำหรับการไลฟ์ในวันนี้นะครับ Software Hub นะครับ EP ที่ 48 แล้วนะครับ เป็นในเรื่องของ WAAP นะครับ เทคโนโลยีขั้นสุดนะครับของ CDNetworks นะครับ ที่จะช่วยดันธุรกิจออนไลน์อย่างมืออาชีพนั่นเองนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมี Facebook มี YouTube นะครับ และก็ยังมี Line แอดไว้ให้ทักทายกันด้วยนะครับ Line แอด VSM 365 นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่อง WAAP นั่นเองนะครับ เราไปชมนะครับ สาระกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปเลยครับ สำหรับ WAAP นะครับก็เป็นอีกโซลูชันหนึ่งของ CDNetworks อย่างที่บอกครับว่า CDNetworks เนี่ยเขาทำหลากหลายโซลูชันที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เท่ากับว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับ เข้าใช้งานเพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีฟังก์ชันทั้ง CDN นะครับ มี CDN นะครับ มีทั้งEdge Computing นะครับ หรือจะเป็น Enterprise Application ต่างๆ นะครับ พวก Secure Access นะครับ หรือ High Speed Data Transition ด้วยนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเราก็ work from home กันมากขึ้นเนาะ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้เครือข่ายที่บ้านนะครับ เข้าใช้งานเครือข่ายที่ทำงาน และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ป้องกัน การแท็บข้อมูลในส่วนกลางด้วยจากบ้านถึงออฟฟิศนะครับ เราก็มีเจ้า CDNetworks นี่แหละมาช่วยนะครับ ทางด้าน Media Delivery อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทาง CDNetworks เนี่ยนอกจากจะทำเรื่องความเร็วของด้านอินเทอร์เน็ตแล้วทำ Caching แล้วนะครับ ก็ยังทำในเรื่องของพวก Cloud Live นะครับ หรือว่า Cloud VOD นะครับ พวก Video on Demand ต่างๆนะครับ เรานึกถึงภาพเราไปคลิกดู คลิปวิดีโอของออฟฟิศเรานะครับ ปกติก็จะวิ่งไปที่Data Center ก่อนนะครับ การเรียกใช้ข้อมูลจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ Data Center แต่ไม่ต้องแล้วพอใช้งานกับ CDNetworks เนี่ยไปเรียกใช้งานกับ CDNetworks เลย ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับทำให้ผู้ใช้งานวิ่งไปที่ CDNetworks ได้เลยนะครับ เรียกใช้งานคลิปต่างๆเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Live Broadcast นะครับ จะเป็นพวก webinar นะครับ การ สัมมนาหรือการทำอีเวนต์ไลฟ์สดต่างๆนะครับ รองรับผู้ชมได้มากมายเลยทีเดียว เนื่องจากเขามี capacity ในด้านของ bandwidth รองรับนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ใช้งานที่ประเทศจีนได้ด้วยนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับ เพราะว่าเนี้ยทะลุไปถึงเมืองจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของ Cloud Security นะครับ ก็มีโซลูชันมากมายเลย มีทั้ง Application Shield ซึ่งก็จะเป็น ตัวในวันนี้ด้วยที่เราจะมาคุยกันนะครับ มี Bot Shield มี Flood Shield นะครับ มี API Shield นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ ถ้าบอกว่าในตลาดเนี่ยด้านของ API Shield เนี่ยนับว่ายังน้อยมาก แต่ว่า ในด้านของ CDNetworks เนี่ยเขาทำ pattern ในรูปของ API Shield มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดกันง่ายๆครับก็คือ เหมือนป้องกันการโจมตีทางด้าน API นั่นแหละ แต่ว่าด้วยรูปแบบแล้วเนี่ยเขามีทำเป็น pattern เหมือนพวกแอนตี้ไวรัสอะไรพวกนี้ครับทำ pattern เอาไว้รอเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาโจมตีในเรื่องของ API เนี่ย เขาสามารถ track การโจมตีได้มากกว่า เจ้าอื่นๆนะครับ ในด้าน storage ก็มีเหมือนกันนะครับ พวก Object Storage เราเวลาเราจะเก็บข้อมูลนะครับ ก็ไปเก็บไว้บน Cloud ของ CDNetworks ได้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Professional Service ด้วยนะครับ ไปดูถัดไปนะครับ ในเรื่องของApplication Shield นะครับ ในเรื่องของ Security ต่างๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่นะครับ มี Application Shield นะครับ มี Bot Shield แล้วก็มี Flood Shield นะครับ Application Shield ชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าการป้องกันในเรื่องของ Application นะครับ ก็จะมี WAAP นะครับ Web App Firewall นะครับ ที่ป้องกันในด้านของ Application นะครับ Access Control นะครับ ควบคุมการเข้าใช้งานนะครับ ก็จะมี Access การควบคุมนะครับว่า IP ไหนไม่ให้เข้าโซนไหนไม่ให้เข้า โซนจากประเทศทางฝั่งยุโรปไม่ต้องเข้าเว็บไซต์เราเพราะเว็บไซต์เราทำการค้าขายของประเทศไทยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ป้องกันการโจมตีได้เยอะเลยนะครับ เรื่องของ backdoor protection นะครับเรื่องแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน Application Shield มีเมนู ที่สามารถเข้าไป ตั้งค่าได้นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่อง Bot Shield อย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีบอทต่างๆที่วิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับคอยสแกนเว็บไซต์เรานะครับซึ่งบอทต่างๆแล้วเนี่ยแน่นอนครับเขาก็จะทำการเก็บสถิตินะครับเก็บบางเจ้าก็เก็บทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่มันหลุดไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกำหนดได้ว่าบอทเนี่ยเราจะ ให้ใครเข้าบ้างไม่ให้เข้าบ้างนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่อยู่ใน Bot Shield นี้นะครับในเรื่องของ Flood Shield ครับขาดไม่ได้เลยในเรื่องของ DDoS Attack นะครับซึ่งของCDNetworks เนี่ยเรามี Network Capacity นะครับถึง 15 Tbps กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าใหญ่มากนะครับเพราะว่าการโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ยก็วิ่งเป็นระดับกิกนะครับเป็น500จิก10จิก เป็นกิกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น 15 Tbps เนี่ยก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งถ้าไม่มาก มาไม่มากกว่า 15T นี่ก็รองรับได้แน่นอนนะครับ ไปดูหัวข้อถัดไปครับผม ก็จะเป็นคลิปนะครับแนะนำว่า CDNetworks ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปสั้นๆกันสักนิดหนึ่งครับผม
That has been life-changing in many ways. Today's companies need to address these threats online experience. That's where CDNetworks makes a difference. We are uniquely positioned to cache massive content at the edge to ensure lightning fast and secure environment. CDNetworks is also specialized in accelerating and processing content, delivering the optimum viewing experience to your audience and others. Besides, our zero trust implementation connections that maximize throughput and network availability regardless of location. We keep you connected and safe. As a leading CDN and edge service provider, our robust networks and resources expand your global reach with proven and reliable solutions suited for any business and budget. Make it easy to manage your business. CDNetworks serves millions of users every day and has earned the trust of enterprises in over 70 countries and regions. We enable companies to take their business further by unlocking competitive advantages. Some of the markets we serve include shopping, banking, video streaming, While boosting business innovation.
นะครับ ก็จบสำหรับคลิปแนะนำ กันกับ CDNetworks นะครับ สำหรับ CDNetworks เองก็อย่างที่บอกครับว่ามันมีให้ใช้งานทุกๆโซลูชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Education Finance นะครับ Gaming นะครับ Live Broadcast นะครับ แล้วก็ทางด้านของBanking เนี่ย อันนี้ก็ให้ความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับสำหรับ Network ที่ต้องการความปลอดภัยที่สูงนะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับเครือข่าย WAAP นะครับ อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาสำคัญในวันนี้เราคุยกันถึงเรื่อง WAAP นะครับเป็น WAAP นะครับ Web Application and API Protection ตรงตัวครับก็คือ Web Application และก็ API Protection นะครับ ป้องกันในเรื่อง Web Application แล้วก็ API นะครับที่จะมา Connect กับ เว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเวลาเขียนแอปพลิเคชันเนี่ย อย่างแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ แล้วก็เวลามือถือเนี่ยวิ่งเข้าไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ตรงเนี้ยมันมีช่องว่างระหว่างกลาง เราจะมั่นใจได้ไงว่าช่องว่างของ API ที่เราเป็นสคริปต์ยิงขึ้นไปเนี่ย มีการเข้ารหัสแล้วก็เถอะ จะไปถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราอย่างปลอดภัย ไม่มีการ track ดึงข้อมูลจากตรงกลางนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย WAAP เนี่ยก็มี ฟังก์ชันให้เลือกใช้มากมายนะครับ ก็มีตั้งแต่ CDN and DDoS Protection นะครับ มี WAAP and API Security มีการควบคุมบอทนะครับ Bot and Risk Management นะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องของ Management นะครับ ก็คือบริหารจัดการได้จะให้ใครเข้าไม่เข้านะครับ แล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆนะครับ เมื่อ บอทตัวนี้เข้ามาเราอาจจะให้เข้ามาก่อน แต่ทำอะไรบ้างเนี่ย เราก็ต้องดูพฤติกรรมความเสี่ยงนะครับ เราจะยอมรับได้แค่ไหน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ออกแบบเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าควรจะให้บอทตัวนี้เข้ามาทำงานถึงแอปพลิเคชันเราเนี่ยในระดับใดบ้างนะครับ มีในเรื่องของ Advanced Technology ด้วยนะครับ มีในเรื่องของ Integration Support นะครับ กลับมาอีกนิดหนึ่ง Advanced Technology คืออะไร มันอาจจะไม่ลงตรงตัวนะครับ เนื่องจากมันเป็นเรื่องของ Advanced แล้วนะ แต่คำว่า Advanced ในที่นี้มันก็คือ AI นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ปัจจุบันมี AI เข้ามาทำงานกันมากขึ้น AI ทำงานแทนมนุษย์กันมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุม AI ก็มีส่วนนะครับ เดี๋ยวก็คงลงไปดูในเมนูลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า WAAP เนี่ยก็จะแบ่งเป็นโมดูลต่างๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องโมดูล DDoS Protection นะครับ Bot Management Cloud Based WAF นะครับ ก็คือ Web Application Firewall นั่นแหละ มี API Protection นะครับ แล้วก็จะเป็น AI Protection ด้วยนะครับ เนื่องจากมันมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ยังมี Advanced Rate Limit นะครับ ก็คือในเรื่องของการเข้าใช้นะครับ ใครจะให้เข้าใช้งานก่อนหลังนะครับ สามารถทำเป็นเรทได้นะครับ ว่าคนไหนสำคัญก็ให้เข้ามาใช้งานก่อน คนไหนสำคัญน้อยก็ใช้งานทีหลังต่อคิวกันไปนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของ Application Shield ที่เป็น Cloud Based WAAP Solution หรือว่าพวก API Shield นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับว่ามันชัดเจนแค่ไหนนะครับว่าทำอะไรเกี่ยวกับ API ได้บ้างนะครับ อธิบายเป็นคลิปได้ประมาณนี้เลยครับ ไปชมกัน
Exploit. Application security has never become more critical for organizations. CDNetworks Application Shield is the one-stop comprehensive solution for application security, integrating cloud monitoring, DDoS protection, and CDN in a cloud-based solution. Application Shield serves your websites rapidly, using the global reach of our content delivery network, while protecting your applications from a wide range of network and application layer threats. Based on architecture, which includes an artificial intelligence engine and a smart rule engine, can detect and defend against known attacks. Application Shield also supports a signal integrity portal, provides a bird's eye view of your site's performance and security posture, along with a log file and log investigation tool. With just a few clicks, you can ignore, alert, block potential attacks to avoid web application attacks. Application Shield ensures your site remains available, secure, and operating at the high performance possible. So you can focus on
จบคลิปแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับ API Application Shield นะครับ ตัว API ก็อย่างที่บอกครับก็มี Pattern นะครับ แล้วก็ยังป้องกันในเรื่อง SQL Injection นะครับต่างๆด้วยนะครับ โอเค ในเรื่องของ การป้องกันที่เป็น WAAP นะครับ ในเรื่อง CDN นะครับ ก็จะมีโมดูลย่อยๆออกมาอีกนะครับ ที่ทำงานในด้านต่างๆนะครับ มีด้านอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ CDN หรือว่าด้าน DDoS Protection เนี่ย มีในเรื่องของ DNSSEC นะครับ ในเรื่องของ SSL Smart Routing Load Balance นะครับ พวกนี้ก็ เป็นในเรื่องของการ config ที่ทำให้เว็บเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย หรือว่าการเข้าใช้งานเนี่ยรวดเร็วนะครับ มีเรื่องของ Access Control นะครับ มีเรื่อง L3 หรือว่า 4 DDoS Protection แล้วก็มี L7 นะครับ DDoS Protection ด้วยนะครับ ก็สามารถรองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ การทำงาน Load Balance นะครับ ในเรื่องของ ถ้าเรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์เรานั้นมีปัญหานะครับ ก็ยังมี Load Balance นะครับ ที่ทำหน้าที่เดียวกันเนี่ย คอยช่วยงานแบ่งเบาภาระการเข้าชมได้อีกด้วยนะครับ ก็ หลากหลายฟังก์ชันนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาได้ที่ Line @vsm365 นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะ test CDNetworks ในเรื่องของCDN นะครับ อยากจะให้เว็บไซต์เรามีความรวดเร็วยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ยินดีเลยทักทายมาได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ทดลองใช้กันฟรีๆไปเลยนะครับ ถัดมาในเรื่องของ WAAP นะครับ หรือ API Security ก็มีให้เหมือนกันนะครับ เป็นในเรื่องป้องกันหลักๆหลักๆเลยนะครับ ก็เป็นพวก SQL Injection หรือว่า Cross Site Scripting นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันมีเมนูเด่นๆ ก็จะเป็นพวก Built-in Rule นะครับ Rule ที่มีมาให้อยู่แล้วเป็น template เลยว่า ควรจะป้องกันในส่วนไหนบ้างนะครับ มีเรื่องของ Zero Day Protection นะครับ มีในเรื่องของ API Discovery ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเว็บไซต์เราต้อง config API อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถมี API Discovery ขึ้นมาให้ดูว่าเรามี API อะไรบ้าง แล้วก็ควรจะใช้ built-in rule ประเภทไหนนะครับ ก็มีให้นะครับ มีในเรื่องของ sensitive data detection นะครับ พวกข้อมูลที่ credential นะครับ ข้อมูลประเภทพวกบัตรเครดิตนะครับ ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ พวกนี้ก็เกี่ยวเนื่องกันกับ PDPA ของ ประเทศไทยเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อหนึ่งยิงนกตัวเดียวได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ ไม่ใช่ยิงนกสองตัวได้ปืนนัดเดียวไม่ใช่ <laughs> นะครับ ไปต่อครับก็เป็นในเรื่องของ bot กับ Risk Management เมนู bot กับ Risk Management เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของระบุตัวตนและปกป้องผู้โจมตีแอบแฝงมาในเรื่องของบอท บางคนก็เขียนบอททำเป็นเหมือนฉันเป็นคนดี แต่พอเข้ามาในเว็บเซิร์ฟเวอร์เราแล้วเนี่ย ถอดเสื้อออกเป็นผู้ร้ายวิ่งเข้าไปเจาะข้อมูลตรงนั้นตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ CDNetworks ก็จะมาช่วยตรวจสอบลึกยิ่งขึ้นนะครับ นอกจาก ตระกูลของWAF แล้วนะครับ ก็จะมีบอทอีกต่างหากนะครับที่ต้องตรวจสอบกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Bot Detection นะครับ Mobile App Solution Account Takeover Protection นะครับ เรื่องของ Fraud Protection ด้วยนะครับ ก็ลองมีให้ใช้นะครับ ลอง demo กันได้นะครับ ในเรื่องของ Advanced Technology ที่กล่าวถึงไปแล้วนั้นเนี่ย ทาง CDNetworks ก็มีในเรื่องป้องกัน AI นะ ซึ่ง AI ตัวเนี้ยครับ มันก็ คืออย่างที่บอกครับ มันรับคำสั่งจากมนุษย์อีกทีหนึ่ง แล้วมันจะทำหน้าที่ของเขาไปหาข้อมูลโน่นนั่นนี่มา แต่ถ้าใช้ผิดวิธี โจรมาสั่งให้ AI ทำงานแทนโจรหน่อย มันทำได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องป้องกันในเรื่องของ AI ด้วยนะครับ ก็เป็นพวกเรื่องของ Threat Intelligence นะครับ มี AI Protection มีเกี่ยวกับ Machine Learning นะครับ พวกนี้ก็จะคอยตรวจสอบย้อนหลังไปอีกทีหนึ่งนะว่า ใครล่ะมาเป็นผู้ใช้AI ตัวนี้เข้ามา หรือ AI ตัวนี้มีการลงทะเบียนไว้หรือเปล่านะครับว่า เป็น AI ที่ดีหรือ AI ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เราสามารถปิดกั้น AI ต่างๆ เหล่านี้ได้ด้วยเช่นกัน นะครับ ในเรื่องของ Integration Support นะครับ ในเรื่องของการเข้าถึง AI นะครับ แล้วก็รวมกันกับ SIEM นะครับ ซึ่งระบบ SIEM เนี่ยก็ ตรวจสอบช่องโหว่ในเว็บไซต์เราให้ด้วยนะครับ ว่า มันมีอะไรที่ต้อง ปรับปรุงเนื้อหาของเว็บไซต์เราเพื่อให้รองรับกับ การโจมตีรูปแบบใหม่ๆนะครับ บางที่ไม่มีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว CDNetworks มีให้เลยนะครับ มีเรื่อง API Access เข้ามานะครับ มี SIEM Integration นะครับ สามารถเอาระบบ SIEM จากที่เรามีหรือว่าจากที่อื่นที่เป็น Cloud Based เป็นSoftware as a Service นะครับ ก็เอามาประสานกันได้นะครับ มี Alarm Notification นะครับ มี Security Service ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการดูแลช่องโหว่นะครับ เราก็มีให้บริการด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เรานะครับ วันนี้สมมุติเราทำเว็บไซต์ขึ้นมา1เว็บ ณวันนี้มันเป็นความปลอดภัยที่สูงสุด เราบอกโอ้โหฉันเอาเทคโนโลยีสุดยอดเลย แต่ 5 ปีผ่านไปเว็บไซต์นี้มันไม่ใหม่สุดอยู่เสมอครับ อย่างที่บอกเทคโนโลยีมันก็ต้องอัปเดตกันเช่นกัน ความปลอดภัยนี่ก็ต้องยิ่งอัปเดตกันทุกวันทุกนาทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยเป็นหน้าที่ให้ provider ครับ เราทำในเรื่องของ business ในเรื่องของการค้าขายกันดีกว่านะครับ ให้ผู้ถนัดเขาทำในเรื่องที่เขาถนัดไป นะครับ นะครับก็ จบกันไปแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ WAAP นะครับ การป้องกันทางด้าน API ของ CDNetworks เขานะครับ มาถึงช่วงตอบคำถามกันบ้างนะครับ ใครที่ฟังเนื้อหาของพี่วิโรจน์เมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตอบคำถามได้แน่นอน วัดใจครับคำถามวัดใจนะครับ 3 ข้อนะครับ ท้ายชั่วโมงนะครับ มีอะไรบ้างไปดูข้อแรกกันเลยครับ คำถามแรกนะครับ CDN นะครับ ใน CDNetworks ช่วยในเรื่องใด ก็คือฟังก์ชัน CDN นั่นแหละครับ Content Delivery Network นะครับ 1 นะครับ ป้องกัน API นะครับ 2 เพิ่มความเร็วนะครับ 3 AI Protection นะครับ 4 ทำหน้าที่ SIEM ตอบข้ออะไรฮะ ใครฟังเมื่อสักครู่นี้ตอบได้แน่นอนนะครับ ก็คือ CDN จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความเร็วนะครับ เขาก็จะกระจาย cache ไปต่างๆทั่วโลกนะครับ คนที่เข้าจากทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ต้องมาเข้าที่เว็บไซต์เราแล้ว เขาเข้าที่ cache ต่างๆของ CDNetworks นั่นเอง ทำให้ลดระยะเวลาการเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไปดูข้อที่ 2 กันครับ ตัว WAAP เองนะครับ ใน WAAP Function ใน CDNetworks เนี่ยจะช่วยในเรื่องใดนะครับ 1 API Protection 2 Bot Management 3 AI Protection เป็นไงครับ ตอบกันได้ไหมฮะ คำตอบนะครับง่ายมากเลยครับแต่ คิดอะไรไม่ออกตอบถูกทุกข้อนะครับ ก็ WAAP ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของการป้องกันนะครับ ก็อย่างที่บอกมี API Protection Bot Management AI Protection ไปดูข้อสุดท้ายกันครับ ข้อที่ 3 นะ ฟังก์ชันใดอยู่ในหมวด WAAP and API นะครับ ข้อ 1 ครับ Built-in Rule ข้อ 2 ครับ Zero Day Protection ข้อ 3 ครับ API Discovery ข้อ 4 ถูกทุกข้อ แน่นอนครับ เด็กหลังห้องคิดอะไรไม่ออก ตอบถูกทุกข้อ ใช่หรือเปล่า ไปดูเฉลยกันครับ ถูกทุกข้อจริงๆด้วยนะครับ ท่านใดที่ตอบถูกหมด3ข้อก็ขอปรบมือให้นะครับ ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่วิโรจน์ก็ขอฝากรายการเช่นเดิมนะครับรายการในเครือ VSM 365 นะครับก็มีตั้งแต่รายการไอ้เต้า IT ขอแกะกล่องนะครับแล้วก็ยังมีพอดแคสต์ด้วยนะครับไม่มีเวลาเปิดดูนะครับก็ฟังได้นะครับในรายการพอดแคสต์ของ VSM 365 นะครับและก็ยังมีรายการ Fall Trend นะครับรายการที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆนะครับ gadget ใหม่ๆมีอะไรบ้างก็ไปติดตามกันนะครับ Fall Trend มูเตลูจี้ครับคอนเทนต์สายมูของเราเองนะครับก็จะเป็นครูนุ่นนี่พาไปมูนะครับพาไปสถานที่ต่างๆมากมายเลยว่าช่วงนี้สายมูเขาคิดอะไรกันนะครับ ยังมี Software Hub นะครับก็พี่วิโรจน์อีกนี่แหละทุกวันพุธนะครับ 10:30 น.ทางไลฟ์ Facebook นะครับแล้วก็ยังมี Software Talk News นะครับตอนนี้ก็เป็นครูนุ่นนี่มาแนะนำมาเสนอข่าวใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับ gadget แล้วก็วงการ IT ว่ามีซอฟต์แวร์อะไรเด่นดังใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวพาครูนุ่นนี่พาไปชมกันนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP ที่ 48 จบไปในเรื่อง WAAP นะครับของ CDNetworks นะครับอย่างที่บอกครับ ท่านใดอยากจะสนใจ ซอฟต์แวร์ดีๆนะครับเราก็เข้ามาที่ vsm365.com นะครับนึกอะไรไม่ออกนะครับหาซอฟต์แวร์ไม่เจอทักทายกันมาใน LINE นะครับ LINE @vsm365 นะครับทักกันมาได้เลยนะครับอยากได้ราคาตัวนั้นตัวนี้นะครับราคาที่ใช้อยู่แพงไปปรึกษาได้นะครับหรือฟังในวันนี้แล้วอยากจะทดสอบอยากจะ demo นะครับทักกันมาเลยครับมีเซลล์ให้บริการทักทายแล้วก็ให้คำปรึกษากันนะครับ แล้วก็ ครบถ้วนจบกระบวนความสำหรับ EP ที่ 48 ในวันนี้เดี๋ยว EP ที่ 49 เป็นเรื่องใดนั้นกดติดตาม Subscribe ได้นะครับใน VSM 365 ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับใส่อีเมลทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีข่าว ไปให้แล้วว่า EP หน้าเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะครับพี่วิโรจน์นะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็น้องๆทีมงาน VSM 365 นะครับขออนุญาตลาไปก่อนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ